ครับสวัสดีครับพบกับชูลูกอีสานนะครับ วันนี้ก็จะไปลากรถนะครับ กินข้าวเสร็จก่อนนะครับค่อย ก็รอดูครับว่า จะจมแบบไหนนะครับ รอเสี่ยเมย์กินข้าวก่อนนะครับ รถก็จอดอยู่นู่นนะ เทเลอร์ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่า ติดอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ เกษตรน่าจะเป็นเกษตรนะครับ รอดูครับ ว่าจะ จมขนาดไหน ครับ จะขึ้นแล้วนะครับไปลากรถนะครับ เกษตรจม ครับถึงแล้วนะครับ
ทำไม ไปก็ต้องยาง
ก็จะลงแล้วนะครับ
เอาแม่น่าจะต้องไปกู ตาเลย
ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับก็จะดูกันว่า จะจมแค่ไหนนะครับ โซ่กับบ้าน โยโซ่กับบ้าน <laughs> ทำงานด้วยกัน อาชีพเดียวกันต้องช่วยกันนะ เนี่ยครับ จมอยู่ตรงนี้นะครับ จะรอดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ขับด้วยเมย์เดิมนะครับ รถเสี่ยเมย์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ชูลูกอีสานด้วยนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พิมายนะครับ เกษตร ดูนะครับ ปากมิดเลย รอดูครับ โอ้เพิ่งลงครับ ลงได้ รอบเดียวจมเลยนะครับ มาเมื่อเช้าครับพร้อมกันเลย แต่จมครับ เห็นยุเกี่ยวอยู่ฟากโน้นเห็นมองมาเหมือนจะจมครับ ครับ เกี่ยวติดถนนใหญ่ เกษตรพัฒนานะครับ ขับด้วยเสี่ยเมย์นะครับลาก กำลัง ต่อโซ่อยู่นะครับ โซ่เล็กด้วยไม่รู้ว่า จะไหวหรือเปล่า อ้าวรอดูนะครับ จะไหวหรือไม่ไหวนะครับ เดี๋ยว เลย อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พอ ได้แล้วนะครับโอ้ ขึ้นได้สบาย นะครับ เจ้าเกษตรคันนี้แน่นอนนะ จมข้างหน้าเลยครับลงไปจมเลยนะครับ สงสัยจะรอยคูโบต้ามั้งเกี่ยวนี่ แล้วไปเอารถนี้มาลงนะครับ ครับ ก็ไปเกี่ยวงานอื่นต่อนะครับ ลากเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ฝากติดตามคลิปชูลูกอีสานกับเสี่ยเมย์ ดั้มซิ่งเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ